สวัสดีค่ะทุกคนในวิดีโอนี้นะคะทรายจะมาบอกวิธีการตามหา Alien Artifact แล้วก็วิธีการเปลี่ยนสไตล์ของเจ้า Kymera เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนสไตล์ของเจ้า Kymera ก่อนแล้วกันเนาะก็มาที่แถบ Battle Pass นะคะแล้วก็มาตรงนี้ตรงคำว่า Customize Kymera กดเข้าไปเลย พอกดมาแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเราจะสามารถปรับแต่งเจ้าสไตล์ของ Kymera เนี่ยได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ มีตั้งแต่อันบนคือส่วนหัวแล้วก็ส่วนหัวด้านบนเลยนะคะ ที่เป็นแบบส่วนกะโหลกนะคะ แล้วก็ด้านล่างที่เป็นเหมือนคาง แล้วก็พอเลื่อนลงมาก็จะเป็นสีตานะคะ นี่สีตาเราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยเป็นสีที่ค่อนข้างจะหลากหลายเลย แถมยังทำเป็นแบบดำล้วนขาวล้วนได้ด้วย น่ากลัวมาก แล้วก็ลงมาอันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีของผิวนะคะ นี่สีผิวมีหลายสีเลย แล้วก็ยังมีที่เป็น pattern ของส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าหัวด้านบนด้วยนะคะ มี pattern ให้เลือกค่อนข้างเยอะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นสีของเกราะ นะคะ แล้วก็เป็นความแวววาวได้ด้วยนะคะ ส่วนที่มันแบบเป็นแบบวาวๆเนี่ยก็ยังจะสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้อีก และลงมาอันนี้นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์นะคะ นี่เห็นไหมคะ ที่อยู่ที่ตรงหัวไหล่นะคะ แล้วเราจะเปลี่ยนมันยังไงใช่ไหมคะ เวลาที่อยากจะเปลี่ยนเนี่ยก็1นะคะ เพื่อนๆจะต้องมี Alien Artifact เห็นไหมคะ มันจะบอกไปว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นสไตล์หน้าแบบนี้นะคะ จะต้องใช้ Alien Artifact ทั้งหมด 2 อัน แล้วก็ ถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นอันสุดท้ายใช่ไหมคะ เพื่อนๆจะต้องใช้มากถึง 17 อัน และจะต้องปลดสไตล์ของเจ้า Kymera ตรงส่วนนี้ให้ครบก่อนนะคะ ถึงจะเปลี่ยนได้ ไม่ใช่ว่ามี Alien Artifact แบบ 17 อัน แล้วก็ปลดได้เลย ไม่ใช่แบบนั้นนะ ก็เดี๋ยวทรายจะปลดให้ดูก่อนแล้วกัน จริงๆทรายอยากปลดอันนี้มานะคะ ที่เป็นแบบเป็น Tentacle เนี่ย แต่ว่ามันเป็นร่างสุดท้าย ซึ่งทรายคิดว่าไม่พอปะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ วิธีการปลดนะคะ กดที่อาจจะกดเลือกมาก่อนนะคะ แล้วก็ไปกดตรง Hold ทางด้านขวานะคะ ที่มันเขียนคำว่า Hold ที่เป็นวงเล็บ แล้วก็เป็นคำว่า Claim Rewards นะคะ นี่ อันนี้ มันก็จะบอกว่าเพื่อนๆได้สไตล์ในส่วนนี้แล้วนะคะ กด Claim เพื่อรับนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะกดตรงนี้เลยก็ได้นะคะ กดค้างที่สไตล์ตรง ที่เราต้องการเปลี่ยนได้เลย อันนี้นะคะ นี่ นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกดแบบปลดทุกอันหมดแล้วเนี่ยนะคะ อันสุดท้ายมันก็จะเปิดขึ้นมาสว่างๆแบบนี้ แต่ว่าทรายไม่สามารถที่จะกดปลดล็อกมันได้ เพราะว่าทราย Artifact ไม่พอนะคะ Alien Artifact ทรายเหลือแค่1อันเองอะ โอ้โห อย่างแซดต้องไปตามหาอีก 16 อันนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการตามหาเจ้า Alien Artifact มันจะมีวิธีไหนบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ วิธีแรกในการเก็บ Alien Artifact นะคะ ก็คือการที่เราไปเก็บตามจุดต่างๆที่มันเกิดทุกๆสัปดาห์นะคะ โดยที่ในสัปดาห์หนึ่งเนี่ยมันจะมีเกิดทั้งหมด 5 อัน ตามข้อมูลปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือ 5 อัน อย่างสัปดาห์แรกนะคะ จุดแรกที่มันเกิดชัวร์ๆเลยก็คือตรงกลางแมปที่มันเคยเป็นหอคอยในซีซั่นที่แล้ว แล้วก็ตอนนี้มันกลายเป็นจุดที่แบบระเบิดเป็นหลุมลงไปนะคะ Alien Artifact อันนี้นะคะ มันจะอยู่ที่กลางหลุมเลย แล้วก็ทุกๆสัปดาห์เนี่ยนะคะ ทรายก็จะทำคลิปที่บอกจุดของ Alien Artifact ที่มันเข้ามาใหม่ พอเข้าปุ๊บทรายก็จะรีบทำให้เลยดังนั้น ก็อยากจะให้เพื่อนๆมาติดตามที่ช่องทรายนะคะ เพราะว่าจะมีการอัปเดตข้อมูลให้ตลอดแน่นอน พวกนี้นะคะ เวลาที่เราเข้าไปใกล้แล้วเราก็จะเห็นเลยค่ะว่ามันลอยๆอยู่ตามพื้นตามนู่นตามนี้นะคะ ก็เข้าไปชนมัน แค่เข้าไปชนเราก็จะเก็บมันได้เรียบร้อยค่ะ อันนี้นะคะ เวลาที่เราเก็บจากในแมปแล้วก็ออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะบอกเลยว่าคุณเก็บ Alien Artifact ได้ทั้งหมดกี่อันนะคะ มันจะ แสดงให้เราเห็นเลยว่าที่เราเก็บมาเมื่อกี้มันเข้า ID เราจริงๆ แล้วก็เมื่อของใหม่มันเกิดแล้วใช่ไหมคะ ของเก่ามันจะยังไม่หายไปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่รอไปเก็บแบบครึ่งซีซั่นแล้วเก็บทีเดียวได้ไหมก็ได้นะคะ แต่ว่าสายแนะนำว่าให้เก็บตามแบบทีละสัปดาห์ไปเรื่อยๆดีกว่า เพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดว่ามันแบบมีการเปลี่ยนเนื้อเรื่องใช่ไหมคะ อาจจะมีการเปลี่ยนสูตรได้ ดังนั้นเพื่อแบบว่าไม่ให้พลาดแล้วก็หาไม่เจอเนี่ย คอยเก็บทุกสัปดาห์น่าจะดีที่สุดค่ะ วิธีที่2นะคะ ก็คือการไปเปิดกล่อง Cosmic หรือในภาษาอังกฤษคือ Cosmic Chest กล่องนี้นะคะ มันจะเป็นการเกิดสุ่มในแมปนะคะ ทรายบอกมันได้ว่าที่ไหนมันจะมีชัวร์ๆ เวลาที่มันเกิดมันจะมีสัญลักษณ์ที่แมปด้วย ดูที่ขวาบนนะคะ ที่ minimap เนี่ย ก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์ของ Cosmic Chest พอเวลาที่เราเข้าไปใกล้แล้ว มันก็จะบอกว่าอันนี้คือ Cosmic Chest นะจ๊ะ กล่องนี้จะเกิดในเฉพาะโหมด Duo Trio แล้วก็ Squad ณ ข้อมูลปัจจุบันนะคะเวลาที่เราอยากจะเปิดใช่ไหมคะ ต้องเรียกเพื่อนทั้งทีมมาที่กล่องนี้ เสร็จแล้วมันจะเริ่ม activate ทันที ถ้าเกิดว่า 5 นาทีเพื่อนๆไม่ทำให้กล่องมันแตกมันก็จะหายไปนะคะ เวลาที่คนในตี้มายืนที่นี่แล้วใช่ไหมคะ ใครมีออร่าที่เชื่อมกับไอ้กล่องนี้เนี่ย ก็ให้เข้าไปตีที่จุด weak point นะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะเริ่มแตก เมื่อเกิดออร่าปุ๊บก็เข้าไปตีแค่นี้เองค่ะ ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะแตก นี่แหละค่ะ มันแตกเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นว่าไซได้โบนัสเป็น Alien Artifact 2 ทอง 8 แล้วก็อีกช่องหนึ่งเป็น Alien Artifact เหมือนกัน เท่ากับว่ากล่องนี้ให้ Alien Artifact ทรายถึง 4 อันเลยนะคะ โอเค แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ทรายอยากจะบอกของเจ้า Cosmic Chest นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเล่น Duo Trio หรือว่า Squad จริง แต่ว่าไปคนเดียวเนี่ยไม่สามารถเปิดได้นะคะ มันจะต้องใช้เพื่อนในทีมในการเปิดด้วย วิธีการเปิดก็อย่างที่บอกไปค่ะ แต่ว่ามันแค่ต้องการความร่วมมือของคนในทีมเท่านั้นเอง แล้วก็จากที่ได้เจอมาหลายๆอันเนี่ยทรายพบว่าไอ้ Cosmic Chest นะคะ มันมักจะเกิดไม่ไกลจากตัวเมืองใหญ่ๆนะคะ ยังไม่ค่อยเจอในที่ที่แบบมันไม่ใช่เมืองค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครเจอที่อื่นแบบที่มันแปลกๆ หรือว่าเจอที่ไหนกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆในกลุ่มได้นะคะ เพื่อที่จะได้แบบแบ่งปันข้อมูลกันนะ กล่อง Cosmic Chest นะคะ มันจะไม่ได้ drop ของเหมือนเดิมทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ อันนี้จะได้เป็น XP แล้วก็เป็น Alien Artifact ทั้งหมด 4 อันนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ไอ้กล่องที่ 3 ที่ทรายเจอนะคะ ว่าทรายจะได้อะไร ก็กล่องที่ 3 ที่ทรายเจอนะคะ อยู่ห่างจากเมือง retail มานิดหน่อยนะคะ แต่ว่ามาอยู่ซะแบบว่าริมผาเลย อันนี้ก็ต้องรอเพื่อนๆมาช่วยกันค่ะ มันสวยดีนะ จริงๆอยากให้มีแบบกล่องอย่างนี้เยอะๆนะ เพราะว่ารู้สึกว่าทำให้การเล่นทีมมันมีความหมายนะคะ ต้องรอเพื่อนมาให้ครบก่อน เอาละ ถ้าเราตีก่อนถามว่าตีได้ไหมตีได้นะคะ แต่ว่ามันจะไม่แตกค่ะทรายถึงได้บอกว่าต้องให้เพื่อนในทีมเนี่ยมาช่วยกัน เห็นไหมคะ พอมาครบแล้วนะคะ มันถึงจะ activate ให้ อันนี้ทรายก็เป็นคนที่โดนเชื่อมคนแรกเลย แล้วก็เป็นน้องยิว แล้วก็เป็นเพื่อนๆทรายอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต้องช่วยกันตีสักแป๊บนึงนะคะ เพื่อนๆรอก่อน เพราะว่าที่ทรายอยากจะให้ดูเนี่ยมัน คือของรางวัลมันไม่เหมือน2อันแรกอะ มันก็แปลกๆ เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นข้อจำกัดที่เขาทำลิมิตไว้ก็ได้นะคะ แตกสักทีเถอะได้โปรด <laughs> นานมากๆ โอเคนะคะ เดี๋ยวพอเปิดนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าทรายได้ Alien Artifact แค่อันเดียวนะคะทรายคิดว่ามันอาจจะจำกัดนะคะ คือว่าเราสามารถเปิดกล่องไอ้ Cosmic Chest เนี่ยกี่อันก็ได้แหละต่อสัปดาห์ แต่มันอาจจะจำกัดให้ว่าแบบ ปริมาณสูงสุดได้แค่กี่อันอะไรแบบนี้เนอะ เพื่อที่ให้คนเนี่ยยังมาคอยเก็บ Alien Artifact ที่มันคอยเกิดทุกๆสัปดาห์แบบนี้ค่ะ โอเคค่ะทุกคนน่าจะประมาณนี้นะคะ สิ่งที่อยากจะบอกเกี่ยวกับ Alien Artifact แล้วก็วิธีการหาค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์เพื่อนๆ support ใช้ได้โดยการกดที่ Support a Creator ทางด้านขวาล่างของร้านค้านะคะ พอมาหน้านี้แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทราย จากนั้นก็กด Accept ค่ะ พอกด Accept แล้วเพื่อนๆก็ซื้อของได้ตามอัธยาศัยเลย การใส่ Support a Creator นะคะ คนที่ใส่เนี่ยจะไม่ได้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ต้องพูดกันตรงๆ แต่ว่าคนที่เป็น Creator ที่เพื่อนๆใส่โค้ดให้เขาก็จะได้ค่าขนมนิดหน่อยเมื่อเพื่อนๆทำการซื้อของด้วย V-Bucks วิธีนี้นะคะก็จะเป็นการช่วยให้ Creator คนนั้นๆสามารถทำงานทำคลิปทำวิดีโอทำอะไรต่างๆของเขาได้เรื่อยๆนะคะ ก็เป็นช่องทางที่สนับสนุนกันอย่างง่ายที่สุดแล้ว และถ้าเกิดว่าใครอยากจะ donate ผ่านช่องทาง True Money Wallet ก็สามารถทำได้โดยการ donate มายังเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็น True Wallet ของทรายเองนะ ทรายก็ขอลาไปที่ตรงนี้แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้แล้วก็จะได้ไม่ขาดการติดต่อกันนะคะ ทรายไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ